สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนวิจิประกาศนะครับแต่งตั้งมาโกโตะเทคุรุโมริคัมแบ็กคุมทัพ อย่างเป็นทางการ BGPU แต่งตั้งเทคุรุโมริ ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่โดยเริ่มคุมทัพในเลกที่2นะครับ คนใหม่ตาหน้าเก่าสโมสร BG ประทุมประกาศแต่งตั้งมาโกโตะเทคุรุโมริรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเดอะแรบบิทในเลกที่2ของศึกลิเวอร์ไทยลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยสำหรับเทคุรุโมริพร้อมทีมงานผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับมีกำหนดเริ่มงานกับ BG ประทุมในเดือนมกราคมปี 2567 ทางด้านผลงานในการคุมทัพเดอะแรบบิทเมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เทคุรุโมริฝากผลงานพา BG ประทุมคว้าอันดับที่2ในศึกไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 หลังจากเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน BG ประทุมในเลกที่ 2 ของฤดูกาลดังกล่าว และคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2022 สำหรับผลงานบนเวทีระดับนานาชาติเทคุรุโมริ พาสโมสรเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 ต้องจับตานะครับนัดสุดท้ายในเลกแรกธงชัยสุโกกี จะยังได้คุมทัพ BG ปทุมที่จะพบกับเชียงรายยูไนเต็ดวันที่ 28 ธันวาคมนี้หรือไม่นะครับ แฟนบอลแห่สงสัยนะครับผู้รักษาประตู VIP เคลียร์บอลเข้าทางคู่แข่งดื้อๆโดนยิงสวน เข้าประตูหายวับ แฟนบอลคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับล้มบอลหรือเปล่าผู้รักษาประตู IVP ขับรถชนคนตายได้กลับมาค้าแข้งโดยเคลียร์บอลไปเข้าทางคู่แข่งยิงเข้าไปนิ่มๆง่ายๆวันที่ 25 ธันวาคมนะครับควันหลงฟุตบอลไทยลีก 2023-24 คู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านถล่มตราด FC 5-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีจังหวะที่แฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย จังหวะดังกล่าวนั้นนะครับเป็นลูกที่ลำพูนได้ประตูขึ้นนำ 3-1 โดยวรวุฒิสุขุนาเคลียร์บอลไม่ขาดไปเข้าทางอัครพงษ์พุ่มวิเศษยิงสวนเข้าไปอย่างง่ายๆทำเอาแฟนบอลไทยแสดงความเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นแปลกดีนะลูกนี้เตะออกข้างแล้วเล่นใหม่ง่ายกว่านะ คนนี้เสียประตูจังหวะไม่น่าเสียอีกแล้วสาดโด่งก็ได้นะ แปลกมากๆนะ นี่วิ่งดีๆก็ทันนะนั่น ส้มหล่นจริงๆประตูพลาด มีแต่เขาที่เตะโด่งขึ้นไปข้างหน้าเห็นทั้งเห็นว่ามีตัวประกบอยู่ โดยสำหรับวรวุฒิสุกุณาเคยก่อเหตุเมาแล้วขับ รถชนผู้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2565 ที่สะพานใหม่ตอนที่ 2 ถนนเลียบชายทะเล ตำบลบ้านโขด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาวรวุฒิขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 1 คน บาดเจ็บสาหัส 1 คน ตอนนี้คดีความยังอยู่ในชั้นศาล จากนั้นชลบุรี FC ก็ได้ประกาศยกเลิกสัญญากับวรวุฒิโดยกลายเป็นนักเตะไร้สังกัด ก่อนย้ายไปสู่ทีมพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดจนมาอยู่กับตราด FC ในที่สุดนะครับ ไหลธีรศิลป์ปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยและอิชิอิ กระทบช้างศึก ยังไม่ทันเริ่มคุมทัพมาชดาอิชิอิกุนซือป้ายแดงของทีมชาติไทยก็ต้องเจอกับเรื่องระทมกระบาลเสียแล้ว เพราะว่าธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าตัวความหวังสูงสุด ดันเอ็นด้านในเข่าฉีกขาดและกระดูกเข่าขวาร้าวจนต้องพักอย่างน้อยต่ำๆราว 2 เดือนเลยทีเดียว นี่คือข่าวร้ายของทัพช้างศึกจริงๆเพราะน่าจากแมตช์อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมนี้แล้วซึ่งเป็นเกมที่เราจะได้ประสบการณ์และเรียนรู้หลายๆอย่างมากมายจากนัดนี้ กลับไม่มีหัวหอกอันดับที่ 1 ของประเทศในเทียมเท่านั้นไม่พอเอเชียนคัพ 2023 โดยจะแข่งระหว่างวันที่ 12 มกราคม ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าธีรศิลป์แดงดาต้องสละโควต้าของตนเองให้กับรุ่นน้อง นี่คือปัญหาใหญ่มากๆของทีมชาติไทยแม้ปัจจุบันจะมีนักเตะหลายรายออกไปค้าแข้งในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติและเอกนิษฐ์ปัญญาที่ประเทศญี่ปุ่นและสุมนัสเหมือนตาที่ประเทศเบลเยียมแต่ที่ผ่านมาศูนย์หน้าจาก BG ปทุมยูไนเต็ดก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขายังคงสำคัญต่อทัพช้างศึกเพียงใด บนวัย 35 ปีธีรศิลป์แดงดายังสามารถเล่นได้ในระดับสูงจังหวะฟุตบอลของเขาสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เสมอมาโดยที่ตนเองไม่จำเป็นต้องมีชื่อบนสกอร์บอร์ดขอแค่มีเขาอยู่ในสนามคนอื่นๆก็อุ่นใจไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลต่อการแข่งขันอย่างแท้จริง ตัวอย่างใกล้ๆก็คือเกมฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่บุกไปชนะสิงคโปร์ 3-1 ขณะที่ยังเสมอกันอยู่ 1-1 โดยรูปเกมที่อึดอัดสำหรับทีมชาติไทยเพราะไม่สามารถเจาะแนวรับเจ้าถิ่นได้สักที พลันใดนั้นอเล็กซานโดโพลกิงตัดสินใจส่งธีรศิลป์แดงดาที่ไม่ได้ซ้อมกับบีจีปทุมมาเกือบ 2 เดือน ลงสนามในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ 66 เท่านั้นแหละครับสถานการณ์ก็พลิกกลับมาเข้าทางทัพช้างศึกเมื่ออดีตศูนย์หน้าอัลเมเรียจัดการทำ2แอสซิสต์ให้กับทีมชาติไทยบุกไปควัก3คะแนนออกมาได้ตามเป้าหมาย ไม่ต้องมีชื่อบนสกอร์บอร์ดแต่ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้เช่นกันนี่คือคำนิยามสั้นๆของดาวยิงเชื้อสายจังหวัดสุรินทร์ ทีนี้พอไม่มีธีรศิลป์ในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ระดับทวีปนั้นมันย่อมส่งผลถึงแทคติกการเล่นที่อิชิอิจะต้องใช้ในเอเชียนคัพแบบในทันทีโดยกุนซือชาวญี่ปุ่นนิยมระบบการเล่น 4-3-3 เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและสไตล์การทำทีมของเขาก็คือเน้นบอลจากทางด้านข้างเป็นหลักดังนั้นตำแหน่งความหวังจึงอยู่ที่ศูนย์หน้าซึ่งเป็นตัวจบสกอร์ ตอนทำทีมคาชิมะอันเลอร์ได้แชมป์เจลีกและรองแชมป์สโมสรโลกเมื่อปี 2006 เขาก็มีมูคานาซากิเป็นหัวหอกตัวเป้าขนาบข้างด้วยปีกที่คลอสอย่างแม่นยำอย่างยาชูชิเอนโดกับโซมะโดอิ พอโยกมาหาความท้าทายใหม่ๆในเมืองไทยเริ่มจากสมุทรปราการซิตี้ที่ถูกมองว่าเป็นทีมกึ่งกลางตารางแต่ด้วยมันสมองของเฮดโค้ชเลือดบูชิโดเขาปั้นบารอสทาเลลี่จนเป็นดาวซันโวฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดยมีเจริญศักดิ์วงกรรับบทเป็นตัวเปิดบอลแอสซิสต์ไปถึง 14 ลูกซึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดของปีนั้นเช่นกัน หรือตอนมาสร้างความยิ่งใหญ่กับบุรีรัมย์เขาก็มีลอนซาน่าดุมบูย่ายืนค้ำในแดนหน้าพร้อมกับขยับสุพนัทเหมือนตาไปอยู่ฟากขวาแล้วก็เป็นผลเมื่อแนวรุกทัพช้างศึกกลายเป็นท็อปแอสซิสต์ของลีกในซีซั่น 2022-2023 ก่อนจะย้ายไป OS ลูเวน จากผลงานที่ผ่านมาของอิชิอิเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าเขาต้องการมีศูนย์หน้าที่ไว้ใจได้บวกกับบรรดาตัวริมเส้นที่เปิดบอลได้อย่างแม่นยำซึ่งเมื่อมองไปที่ทีมชาติไทยชุดปัจจุบันเรื่องด้านข้างไม่ใช่ปัญหาแน่เพราะมีทั้งธีราทรบุญมาทันสุภโชคสารชาติรวมมาถึงเจริญศักดิ์วงกรซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่เคยร่วมงานกันกับตัวเขามาแล้วแตกต่างกันระยะเวลามากน้อยเท่านั้น ดังนั้นการขาดธีรศิลป์ไปจึงน่าเป็นห่วงเหลือเกินว่าทัพช้างศึกจะได้ไปไกลได้เพียงใดในศึกเอเชียนคัพ 2023 เพราะคู่แข่งแต่ละทีมล้วนแล้วแต่แรงกิ้งสูงกว่าเราทั้งหมดแต่มองในอีกแง่มุมหนึ่งบางทีสถานการณ์อันบีบคั้นเช่นนี้อาจจะสร้างวีรบุรุษคนใหม่ของทีมชาติไทยก็เป็นไปได้เพราะในประเทศไทยยังมีศูนย์หน้าเก่งๆหลายคนที่เฝ้ารอโอกาสของตนเองอยู่ปรเมศ อาจวิไล สุภชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายหรือยศกรบุรพาที่เพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติในเกมพบกับญี่ปุ่นก็ต้องเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อออกมาเป็นตัวแทนรุ่นพี่ให้ได้ในเร็ววันแต่สุดท้ายแล้วไร้ธีรศิลป์ก็ยังเป็นสิ่งที่น่ากลัวและมันคือปัญหาใหญ่ของไทยและอิชิอิจริงๆด่วนเซอร์ไพรส์ตัวแทนปกเกล้ามาซาดะอิชิอินะครับกุนซือทีมชาติไทยตัดสินใจเรียกศุภณัฐบุรีรัตน์แบ็คขวาพลังม้าของการท่าเรือ FC เข้ามาติดทีมชาติไทย ชุดบุกเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้เพื่อแทนที่ปกเกล้าอนันต์ที่ต้องถอนตัวเนื่องจากมีการบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมไทยลีกนัดล่าสุดนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเสียดายจริงๆนะครับปกเกล้ากำลังฟอร์มดีเลยแต่สุรัตน์บุรีนัทนะครับก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับนี่เป็นโอกาสแล้วนะครับสำหรับศุภนันท์ บุรีรัตน์ทำให้ได้อย่างสุดๆไปเลยนะครับมีโอกาสแล้วส่วนปกเกล้านั้นนะครับก็มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมนัดไทยลีกล่าสุดนะครับส่วนอิชิอิก็ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนักเตะมีอาการบาดเจ็บระนาวเลยครับท่านผู้ชมก็สู้ต่อไปสำหรับอิชิอินะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 25 ธันวาคม